สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็เราก็ขออนุญาตนะนั่งถ่ายในร่มนะคะ เอฟ ซี ให้พ่อมาต่อยตากแดดเนาะ เพราะว่าถ้ากล้องเราออกไปโดนแดดนะคะ มันก็จะหน้าจอดำเนาะ ตอนนี้นะพร้อมทำงานแล้วนะ ใส่หมวกเรียบร้อย ทำไมเอาสูงกว่าเส้นแดงล่ะนะ
ไม่เป็นไร ผมจัดระดับว่าจะ
จับระดับไว้ทำอะไรนี่ ขุดหลุมเสา สิเอาเสาลงหลุม ลูกคอสิบชั้นนะคะพี่น้อง ลุยงานยามสายนะคะ
ตัวนี้ไม่ได้เอาลงลึกเพราะว่าเสาตัวนี้มันต่ำเสาตัวนึงมันมันสามเมตร
อืม
เอาลงประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ต้นนี้เอาลงสิบเซนเหรอ
ใช่
ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ วันละเส้นสองเส้นสำหรับการออกเหล็กเนาะ นะคะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของเรานะคะ ก็จะมีตู้เชื่อม เครื่องตัดเหล็กนะคะ แล้วก็ หมักจกหมักเสียมนะคะพี่น้อง ตู้เชื่อมก็มีแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ ก่อสร้างเนาะ อุปกรณ์การช่างนะคะ หญ้าก็ได้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลนเอิดเติดเลยใช่ไหมพ่อ ก็ทำเมาะๆแม่ๆเจาะๆแจ๊ะๆผู้เดียวนะคะ เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะ เมื่อเช้านะคะ ก็พาน้องมาต่อยไปถ่ายรูปนะคะ กลับมาก็ มาจ้างรถไปขายทองเนาะ ตอนนี้ก็มาเริ่มงานกันเลยนะ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเนาะ กินข้าวมื้อสายแล้ว ตอนนี้น่าจะสักประมาณ สิบโมงเห็นจะได้นะคะ แล้วก็นั่งถ่ายคลิปนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ เพราะมาต่อยก็ตากแดดนะ ต้นที่สองนะคะ เอฟ ซี กำลังทำเป็นแนวไว้เนาะ วันนี้ก็ถือว่า ร้อนนะคะ ไม่มีแดดแต่ร้อนอบอ้าวเนาะ ชวน เอฟ ซี มากินส้มด้วยกันนะคะ แจ่วบักม่วงนะพี่น้องนะ มะม่วงบ้านเรามีนะคะ เราก็กินแจ่วมะม่วงด้วยกันนะคะ มะม่วงกับ พริกผงข้าวคั่วน้ำปลาน้ำตาลนะคะ พอมาต่อยก็ขุดแล้วก็กินส้มไปพร้อมๆกันนะคะ เอฟ ซี คนละคำสองคำเนาะ มันเป็นยังไงเหรอ เยอะๆเย่งๆอยู่
หัวใจมันเต้นแรง
อืม ตื่นเต้นได้ขายทอง
เต้นในขายทอง
ทองอันนี้เขาไม่รับจำนำเนาะ กินส้มมะม่วงนะพี่น้อง เฝ้าพ่อมาต่อยทำงานนะ วันนี้ เป็นผู้คุมงานนะคะ โอ้ยส้ม
โอ้ ฮะ
เจ๊ลมก็มี
ฮะ
นั่งลมมาละก่อน นั่นแหละเข้าร่มตรงนั้นแหละ เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่จำสมาชิกในครอบครัวเราได้เนาะ เมื่อคืนขาดบ่าวปุ้ยนะคะพี่น้อง ไปนั่งเจ้าพักแล้ว บือวาบวาบ มันร้อนอบอ้าวเนาะ
อืม
ถ้าเป็นช่วงนั้นจะว่าเห็ดจะออกนะคะ มากินมะม่วงนี่มา เราก็ขยับมาใกล้แล้วนะพี่น้องทีนี้ ก็จะนั่งเฝ้านะตามร่มตามเงาเนาะ วัดระยะดูนะความลึก ว่า ได้หรือยังเนาะ
อ๋ออีกนิดนึง
จึก ข้างล่างนี่แข็งบ่พ่อ แข็งกระนาดดิ มันเป็นดินที่เราถมใหม่นะคะ เอฟ ซี ก็เลยยังไม่ได้แข็งขนาดเนาะ โอ้ น่าจะถึงดินชั้นแรกที่เรายังไม่ถมแล้ว ดำๆ โอ้ ขาดติ้วเลย
โอ้ย
<laughs> มันถูกหมักจกนะพี่น้องนะ เชือก เชือกที่เราดึงไว้ขาดเลย ขุดแรงโพดเลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ได้สามหลุมแล้วหลุมที่สี่อยู่ ทางด้านนู้นนะ ยังไม่ได้ขุดเนาะ ก็เชือกขาดไปก่อนแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ